วันนี้เราจะ
ไปทำเค้ก
ทำวันเกิดให้
แม่
แม่ปันปันคือแม่น้ำผึ้งใช่ไหม เนี่ยเราไปซื้อเค้กมาอยู่ในตู้เย็น เปิดดู แทน
ของปันอันนี้
อันนี้ไม่ต้องบอกแม่แม่เขายังไม่เห็นนะว่ามันเป็น เอาหน้าอันไหนมาเนี่ย
อันนี้ก็เอามา
แม่เขายังไม่รู้เลย มาเร็ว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  อุ้ย เอาวางวางวาง
ของมันตัวเอง นี่ดูของปันสิ ของปันสวยไหมสวยกว่าของใครอีก
ว้า ว ดูสิโอ้โหเปิดฝาออก
มีอันเดียวด้วย
ช่วยกันช่วยกันเดี๋ยวก่อนนะ
ให้ป้าเปิดเอง โอเค โอเคโอ้ย เฮ้ย
ก่อนนะก่อนนะ ช่วยกันเปิดช่วยกันเปิด
ของปันสวยกว่า
อ่ะค่อยๆยกค่อยๆยก ก่อนนะก่อนนะ yes ก่อนนะก่อนนะ อุ้ยอุ้ยดูด้านข้างไม่เป็นไรไม่เป็นไร ว้าว
เอ้ย
ดูนี่สิ
นี่ อันนี้
Happy
ดูสิ
เฮีย
นี่ดวง
นิ่มเตี้ยไปหน่อยนะ
เฮ้ย นี่
Happy birthday
พ่อ นี่ป้าก็กินได้นะอันเนี้ย
พ่อพูดผิด อันนี้คือดาว
ดาวกินได้ด้วยนะ
ได้เหรอ
กินได้ไม่ใช่เพียง
โอ้ดาวกินได้ด้วยอ่ะ
ก็ดูสิไม่เห็นมีปากเลย
อันนี้ดาวกินได้ด้วยมีเหรียญด้วยดูสิ
ดูไปชอบอันนี้กับอันนี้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 
น้องน้ำผึ้งคือแม่ของน้องปันปัน
เราจะกินได้ไหม ต่อไปของน้องพึ่งพึ่ง ไม่
<laughs> อันนี้ของปันปันนะปันปันของให้แม่อันนี้ของ คุณพ่อครับ
ของแม่น้ำผึ้ง
อันนี้ของพ่อครับ มา
ดาบา
มันช่วยพ่อ เอา เขาจะแกะค่ะ วางค่อยๆค่อยๆเอาเบาเบา ก่อนนะ ฟื้น ช่วยพ่อแกะหน่อยช่วยพ่อแกะหน่อย
ทุกคนเตรียมตัวไปนะ
ว้าว ช่วยพ่อหน่อย เดี๋ยวค่อยดึงกล่องออกดึงออกกล่องดึงไปงดเอาไปงดเอาเอาดึงเอาไว้ดึงเอาไว้
อะไรอ่ะ
ดึงเอาไปเอากล่องออกไปเลยเอากล่องออกไปเลยค่ะ เอาไปเลย อันนี้ของพ่อนะ
อันนี้คืออะไร
พ่อเดี๋ยวเรามาเลี้ยง เรามาเลี้ยงกันเอง
เขาเรียกมั่วซั่วไปหมดแล้วเนี่ย
เขาเลี้ยงมั่วซั่วหรอไม่ใช่หรอกทางร้านเขาใส่กล่องมาไง พี่เขาใส่กล่องมาให้เราเรียงเอง อันนี้พ่อเอามาแค่ แบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเต็มไอ้เป็นวงกลม แบบสวยงามนี่จะใช้ประมาณ10 ชิ้น จะทานกันไม่หมดเลยเอามา แค่6พอ
เขาเรียกมั่วทั่วกันหมดเลย
อ้าวนี่อันนี้ของพ่อนี่ของน้องปันปัน เดี๋ยวจะปักเทียน ปันปันมานี่เร็ว เร็ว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 
แม่จะบังปัดขอบวัน
จ้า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 ช่วยกัน นี่ โอ้โห
เปิ้ลเอาแค่ซองสีนะ
เร็ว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 
มัน ปักอันตรงไหน
เร็ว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 
จะปักอันที่ครบสี่เลย
สี่เลยเหรอ
ใช่จะได้เป็นสี่เหลี่ยม
ปันร้องเป็นปะ ย่าบอกต้องร้องเป็นด้วยนะ
โอเค
โอ้โห
ของปันเสร็จแล้ว
แต่ก่อนพ่ออีกอ่ะ
ก็ของปันแค่3 อัน 1 2 3 4อ๋อของปัน4 อัน
เอา3ใช่ไหม
4ไม่ใช่3
เอา4นะ จุดไฟปิดพัดลมมันเดินไปปิดพัดลมที่ เร็ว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 
ไม่ได้ดูไม่ได้
ว้าว อ้าวพอไปละ เป็นผลไม้ มาเร็ว
ยังไม่ได้ไม่ได้แม่รู้
มาเร็วเร็วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปเลย มาเอาเอง
เดี๋ยวให้ปิดเอาก่อน
เห็นมาดิ ไม่ได้ไม่ได้
จะออกไปแล้วจะออกไปแล้ว
ไม่ให้
ปันปันเร็ว เอ้า ช่วยช่วยช่วย
มาจะมาจับเอง
มันต้องเหนียวมันต้องเหนียวตรงนี้ เยี่ย หันคิวไหวไหม
เธอถือน่าจะถือไหว
ได้ได้อ่ะจับ
น่าจะพอได้นะ
ดีๆนะ
แล้วมันจะ
ปัดโต๊ะ ยกไว้ก่อนยกก่อนนะ ยกไว้นะ
มันจะโดนไหม
เดี๋ยวพอยกก่อนนะยกก่อนนะยกก่อนนะ
โอเค
เริ่มได้ Happy birthday to you Happy birthday to you <laughs> ยาจะจบแล้ว
ทำไมไม่ร้องนะ
เริ่มใหม่ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
โอ้
อ้าวให้แม่เป่า
ปีนี้ได้หลายตอนเลย ว้าว เอาของปันด้วย
อันนี้ของปันปรานอันนี้ของ พ่อ
พ่อปันสวยกว่า
ของพ่อก็สวยนะ
แบงด้วย
โอเค
<laughs> รวยๆเห็นไหม
อ่ะเป่าแล้วเดี๋ยวเป่าของพ่อต่อ
ข้างหน้าก็มีนะ นี่ข้างหน้าแม่รู้ว่าข้างหน้าก็มีนะ
อ้า
แม่
ว
จ้ะ สันวันเกิดร่ำรวยร่ำรวย ค่ะแม่ เงินพันเดือนรถ
ปันวาง
ปัง
ขอบคุณค่ะพ่อ
ค่อยๆวาง
แม่ขอกินป้ายได้ไหมอ่ะมันไปเอาชามใส่ป้ายของมันก่อน
อุ้ย จ่ายเอาชามมาใส่
นิ่งไว้ให้หนูไหม
เฮ้ยไปจะใส่แม่แป๊บหนึ่งนะ
เอาแล้วเอาแล้ว ถ่ายก้อนไว้ให้หน่อยว่าแม่มีตังค์เยอะเปล่า แต่อันนี้ถ่ายไว้ยัง